สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนล่าสุด ที่ก่อนที่เนื้อหาเรื่องราวในตอนล่าสุดนั้นจะได้จบไปเนี่ย มันก็จะได้มีข้อความที่ทิ้งเปิดไว้นะว่า แสนยานุภาพสูงสุดของกองทัพเรือ มันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งนั่นก็เพราะว่าฉากในตอนท้ายเราก็จะได้เห็นนะว่า มันมีเหล่าเรือรบของกองทัพเรือนั้นออกมาจากหมอกควันนะฮะ พร้อมกับคิซารุที่ออกคำสั่งนะว่า ส่งเรือรบที่เรามีทุกลำไปยังเอ็กเฮซะ ซึ่งการที่คิซารุนั้นสั่งแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะไปตามล่าพวกของลูฟี่และก็เวก้าพังจริงๆนะฮะ และแถมเขาเนี่ยยังพูดอยู่ด้วยนะว่า สุดท้ายแล้วทุกอย่างนั้นจะไม่เป็นไปตามที่พวกมันคิด เพราะว่าจากสถานการณ์ในตอนล่าสุดเนี่ย โดยยังไงพวกของลูจิแล้วก็ ซี พี ซีโร่ นั้นก็ไม่สามารถหยุดพวกลูฟี่ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าความสามารถของพวกลูฟี่ในตอนนี้เนี่ย พวกเขานั้นเก่งขึ้นมากแล้วก็อยู่ในระดับจักรพรรดิ และถึงแม้ว่าในตอนนี้พวกลูจิจะได้รับเหล่าเซราฟิมทั้งสี่คนนั้นมาอยู่ในมือแล้วก็ตามนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายด้วยเนื้อหาที่ได้มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้นะว่าเวก้าพังเนี่ยสิทธิ์ในการออกคำสั่งเหล่าเซราฟิมของเขา ก็จะเป็นรองเพียงแค่เหล่าห้าผู้เฒ่าเพราะฉะนั้น ต่อให้ ซี พี ซีโร่ นั้นจะสั่งให้เหล่าเซราฟิมเนี่ยออกตามล่าพวกลูฟี่แล้วก็เวก้าพังก็ตามนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าสุดท้ายแล้วเวก้าพังเนี่ยเขานั้นก็สามารถสั่งหยุดเซราฟิมได้อยู่ดี และนั่นก็หมายความว่าสุดท้ายแล้วพวกลูจิเนี่ยก็จะมีเพียงแค่พรรคพวกที่เป็นเหล่า ซี พี ซีโร่ เท่านั้นนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ยิ่งชัดเจนว่าพวกลูจิเนี่ยยังไงซะพวกเขานั้นก็ไม่สามารถหยุดพวกลูฟี่ได้แน่นอน เพราะว่าขนาดลูจิที่น่าจะมีความสามารถที่เก่งที่สุดเนี่ยเขานั้นยังพ่ายแพ้ลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะ มันก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่อาจารย์โอดาเนี่ยต้องให้คิซารุนออกโรงเพื่อที่จะได้ให้เขาออกตามล่าพวกลูฟี่ที่ในตอนนี้ได้เป็นจักรพรรดินะฮะ เพื่อที่มันจะได้สมฐานะและก็สมศักดิ์ศรีลูฟี่ในตอนนี้ แต่ว่าการที่ล่าสุดคิซารุเขานั้นได้ออกคำสั่งให้กองเรือทั้งหมดที่มีของเขาเนี่ยบุกไปที่เอ็กเฮดมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าคิดนะคิซารุเนี่ยเขานั้นคิดจะใช้บัตเตอร์คอในการถล่มเอ็กเฮดไปด้วยหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกลูจิเนี่ยพวกเขานั้นยังพูดอยู่เลยนะว่าที่เอ็กเฮดมันมีของสำคัญมากมายของเวก้าพังเพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงการต่อสู้และก็ทำลายสิ่งของให้มากที่สุด แต่ว่าดูเหมือนว่าคิซารุนั้นจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าการที่นำกองเรือทั้งหมดมาที่เอ็กเฮดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่คิซารุถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่สามารถหยุดหมอกฟางและเวก้าพังได้ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่คิซารุนั้นจะใช้บัตเตอร์คอนั้นก็จะมีโอกาสสูงมาก และยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าบัตเตอร์คอในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีความยิ่งใหญ่และความรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนๆนี้นะฮะ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบัตเตอร์คอก่อนหน้านี้เนี่ยการใช้บัตเตอร์คอแต่ละครั้ง มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นนะว่าเรือรบสิบลำกับพลเรือโทห้าคนนั้นจะมาที่นั่นและหลังจากนั้นเนี่ยเรือรบทั้งสิบลำนั้นก็จะกระหน่ำยิงนะฮะจนเกาะก่อนนั้นหรือว่าสถานที่แห่งนั้นหายไปในที่สุด แต่ว่าในครั้งนี้นั้นไม่เหมือนกัน เพราะว่าคิซารุนั้นไม่ได้บอกนะว่าเขาเนี่ยจะใช้เรือรบสิบลำแต่ว่าเขานั้นกลับออกคำสั่งนะว่าให้ส่งเรือทุกลำที่พวกเขานั้นมีไปยังเอ็กเฮด เรื่องราวพวกนี้มันก็เลยยังไม่แน่ใจนะว่าเรือรบพวกนั้นเนี่ยจะเป็นสิบลำยี่สิบลำหรือสามสิบลำ เพราะว่าเรือรบภายใต้การบัญชาการของพลเรือเอกเนี่ยยังไงซะมันก็ไม่น่าจะมีน้อยแน่นอนนะฮะ และที่สำคัญนอกจากเหล่าพลเรือโทเนี่ยในตอนนี้คนที่นำทัพไปด้วยตัวเองนี่คือพลเรือเอกคิซารุมันก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นการเปรยนะว่าการมาครั้งนี้ของคิซารุมันคือการเคลื่อนพลครั้งใหญ่ที่ออกมาตามล่าลูฟี่และเวก้าพังโดยเฉพาะนะฮะ และสิ่งที่ผมติดใจที่สุดเนี่ยนั่นคือคำพูดตอนท้ายที่บอกนะว่าแสนยานุภาพสูงสุดของกองทัพเรือเนี่ยมันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ผมก็เลยสนใจนะว่าคำพูดพวกนี้ของอาจารย์โอดาเนี่ยมันจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นการต่อสู้ของคิซารุและก็บัตเตอร์คอครั้งใหญ่ที่สุดที่โลกวันพีซเคยมีก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในภาค เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับที่ เอ็น เอส Lobby เพราะว่าในฉากการต่อสู้ของลูฟี่กับรุจิเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกับการต่อสู้ครั้งก่อนเป็นอย่างมากนะฮะ และในครั้งนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบัตเตอร์คอแต่ว่าเรือแมรี่เนี่ยก็มาช่วยพวกลูฟี่เอาไว้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าเอ็กเฮดเนี่ยในตอนท้ายนั้นก็อาจจะมีบัตเตอร์คอเหมือนกันเพราะคิซารุเขาน่าอาจจะคิดว่าถ้าเกิดยอมปล่อยเวก้าพังไปเนี่ยสู้ทำลายที่นั่นทิ้งไปก่อนที่เวก้าพังนี่จะหนีไปซะยังดีกว่า และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะฮะนั่นคือการมาของคิซารุเนี่ยแน่นอนนะว่าเขานั้นก็ต้องออกมาต่อสู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วและจุดสังเกตเรื่องราวที่ เอ็น เอส Lobby เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าที่นั่นมันมีแสงสว่างที่ส่องลงมาตลอดเวลาใช่ไหมฮะผมก็เลยสนใจนะว่าเนื้อหาที่ภาค เอ็กเฮด เนี่ยมันจะเป็นการเฉลยหรือเปล่านะว่าความสามารถผลปีศาจคิซารุมันคือต้นเหตุที่ทำให้ เอ็น เอส Lobby เนี่ยมีแสงสว่างตลอดเวลามาจนถึงทุกวันนี้นะฮะเพราะว่าขนาดก่อนหน้านี้ที่คูซันแล้วก็ไคนูเนี่ยต่อสู้กันนั้นก็ยังเปลี่ยนพังห้าสายได้เป็นแบบนั้นเลยนะฮะผมก็เลยคิดว่าการมาคิซารุเนี่ยนอกจากที่เขาเนี่ยจะพากองเรือที่เป็นบัตเตอร์คอมาแล้วด้วยเนี่ยหลังจากนี้น่าอาจจะมีโอกาสที่เนื้อเรื่องอาจจะได้มีการเปิดเผยพลังที่แท้จริงของคิซารุด้วยก็เป็นได้นะฮะ โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ